โปรดทราบ
วงเวียนใหญ่มหาชัยครับ
วงเวียนใหญ่
รอบ ทุ่มสิบนาทีครับ
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
คนก็โอเคอยู่นะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
จะไปลง วัดสิงห์ครับ
ในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
โอ้โหคนก็นะเยอะอยู่นะ ไม่ได้นั่งนานเกือบเดือนครับ
Attention please, welcome to วงเวียนใหญ่
คนนะ
Station. Please check your belongings before leaving the train.
คนเยอะครับ
The State Railway of Thailand appreciate you choosing our service and look forward to serving you at the station.
รถจะออกแล้วเดี๋ยวเรา ไม่ทันนะ ขึ้นละรถออกละ ภายในรถครับ สถานีถัดไปก็ตลาดพลูนะครับ